ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าคุณประกรณ์ เราสิเข้าป่าเราต้องกินก่อน เบิ่งหมอกจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ ป้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้เรามาเข้าป่าจ้า ฝรั่งฝั่งโขงมาเข้าป่าแต่เบิ่งหมอกดูจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งแน่ ป้าด อยู่อัน อีหยังก็เฮ้ออยู่ในกล้องอาจจะมองบ่เห็นคักเนาะ แต่ว่า อยู่ข้างนอกมันมองบ่เห็นหยังเลยจ้ะมืดไปเบิดเลย แต่อยู่ในกล้องอาจมองว่าเป็นสว่างสว่างเนาะจ้ะแต่ที่จริงแล้ว มองบ่เห็นหยังเลยจ้ะข้างนอก ข้างนอกกล้องมองบ่เห็นหยังเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ เฮ็ดจั่งใดมาเข้าป่าอิหยังเวลาจั่งซี้มันสิมีหยังให้อยู่บ่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
มองเห็นอยู่ในระยะห้าสิบเมตร
มองหยังก็บ่เห็นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าข้างนอกข้างนอกสายตาเรามองมองหยังบ่เห็นเลยค่ะตอนนี้คือขาวไปเบิดพู้นน่ะ เข้าป่าจั่งใดสิไปเหลียวเห็นหยังนี่น่ะแต่ขนาดอยู่ข้างนอกสิยังเหลียวบ่เห็นหยังจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ปาติโธ บ่สุบ่ได้บ่แม่นเช้าเด้อจ้ะมันแปดโมงกว่าแล้วเนาะ แปดโมงจะเก้าโมงแล้วจ้ะนี่ แปดโมงจะเก้าโมงแล้วแต่ว่า หั้งหมอกลงเต็มเหลียวบ่เห็นหยังซื่อๆจ้ะ ไปมาเข้าไปลุ้นกัน ในป่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าว่ามันจะมีหยังบ่อยู่ในป่า เราจะมองเห็น เห็ดของเราบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันคือ อากาศเป็นแนวนี้น้อบาดนี้ หมอกโพดโพจ้ะ คนบ่แม่นคนเข้าป่าเด้อจ้ะนั่นนักเรียน นักเรียนเข้าโรงเรียนเขา มันติดโรงเรียนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งหมอกโอ้โห หมอกหมอก ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเข้าป่าว่าเราสิเห็นหยังกันบ่เนาะจ้ะเนาะตามไปดูกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องจ๋าเดินเข้ามายังออกให้อยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดือนสิบเอ็ดแล้วยังมีอยู่จ้านี่นี่นี่ ผึ้งหมวกส้มจ้ะแข็งอยู่จ้ะ แข็งอยู่นะคะ โอ้โห ยังงามอยู่จ้ะเห็นบ่ ขนาดเดือนสิบเอ็ดละ เดือนสิบเอ็ดแล้วยังเหลือให้เก็บจ้ะปีนี้ ปีนี้ยังได้เก็บเห็ดอยู่ตลอด ปีเลยจ้ะปีนี้ออกดีดี เดือนสิบเอ็ดแล้วก็เหลือให้เก็บแต่ว่าเห็ดสีม่วงกะ ก็หลายอยู่จ้ะเห็ดสีม่วงแต่เฮาบ่ได้เก็บ เห็ดน้ำหมากยังเหลืออยู่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็ดน้ำหมากก็ยังเหลือ ใครอยากได้มาเก็บเอาเด้อเดือนสิบเอ็ดเห็ดน้ำหมากก็ยังเต็มอยู่คือเก่าจ้ะเห็ดดินเห็ด นาแหล่เห็ดน้ำหมากนะจ้ะ เหลือเยอะอยู่จ้ะ ไปหากันต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดผึ้งหวานหรือว่าเห็ด ไอเซฟของเฮายังเหลืออยู่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ายังเหลืออยู่เดือนสิบเอ็ดแล้วค่ะสวยงาม โอ้โอ้โอ้ลมลม ใหญ่แท้ใหญ่ว่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าป๊าด แข็งเป๊กเลยเนาะ อืม ถ่ายรูปก่อน ยังสวยอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ผึ้งหวานของเราป๊าดขาบักใหญ่คุณน่ะ ยังบ่ใส่ถุงมือจ้ะเพราะว่าเพิ่งเข้ามานึกว่าจะบ่มี เอามา เบิ่งว่ามันจะมีบ่มีก็เลย เจออีหลีจ้ะงามคักงามแน่ โอ้ของแท้เด้อจ้านี่เด้อพู้นน่ะแตกคักแตกแน่ เห็ดแท้เดือนสิบเอ็ดปีหกสี่เด้อจ้าเด้อ ไม่ได้ตั๋วนะคะเก็บแท้ๆสดๆอีหลีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าแข็งเป๊กเลยบางคนเพิ่นกะ สงสัยนะจ้าว่ามันแท้บ่เพราะว่ามัน เดือนสิบเอ็ดไสสิมามีเห็ดมีหอนให้เก็บประมาณนี้น่ะจ้ะ
มีอยู่
มีจ้ามีหังบ่หลายแต่ว่า
บ่หลาย
ขยันย่างแน่ก็ได้ได้กินจ้ะพอได้พอได้ได้อยู่ทุกมื้อนั่นล่ะจ้ะแต่ว่าเข้าป่านี่ เห็ดเผิ่งอันนี้เฮาบ่เอา นี่ก็ขาลายจ้ะสองดอกนี่เฮาบ่เอาจ้ะ บ่เอาเนาะจ้ะเนาะไปหากันต่อจ้านี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดอีกแล้วจ้าเห็ดผึ้งหวานของเรานี่จ้ะ <laughs> มีให้เก็บเฉยเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็นบ่
งาม
งามเลย อืม เก็บเห็ด โอ้เหลืองหน่อยหนึ่งเอาเพราะว่ามันอึดแล้วจ้า เก็บเห็ดเดือนสิบเอ็ด ดอกแบบนี้ก็เอาจ้าสวยอยู่ งามเลย เก็บเห็ดเดือนสิบเอ็ดนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ยังเหลือให้เก็บอยู่จ้า
ออกยังเต็มป่าอยู่
นะ ออกเห็ดเสยอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวยงามมีอีมัดอยู่ตัวหนึ่ง
เขียว
อีมัดเทียออกกัน โอ้ย เดี๋ยวถ้า
โอ้
นี่นะ โอ้สองตัว เออ นี่ ได้อยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็ดเดือนสิบเอ็ด มีน้อยก็กินน้อยจ้ะอะ สวยงามนี่จ้า เห็ดหัวส้มอีกดอกหนึ่งยังสวยๆอยู่เลยจ้ะ พอได้เก็บเรื่อยๆเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดี๋ยว อ่อนๆดอกนี่ อืม ว่าแต่เข้าป่าน่ะ ได้โลด บ่ได้แกงก็ได้ป่น บ่ได้ป่นก็ได้ออมล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ดอกนี้งามๆเบิ่ง สวยงามอยู่จ้ะ สวยงาม แกงไว้ป่น ถ่ายรูปก่อน นี่ ไปทำหน้าปก ยังสวยงามอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเจออีกแล้ว เบิ่ง อยู่ไหนน่ะจ้ะดอกงามแท้งามว่ะ พูนอยู่ไหนพูนใส่ล่ะเด้เด้เห็นแต่หัวใสๆเอาทางใดเนาะทางนี้ทางนี้ ป๊าดบ่มีหมู่บ่เนาะ พูนน่ะ เห็นบ่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าผึ้งหวานนะจ๊ะน่ะ อืมงามคักงามแน่ โอ้พูนน่ะ ดอกสวยเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพูนน่ะ ป๊าดดอกนี่ นี่ ถ่ายรูปก่อน โอ้ เก็บเลยจ้ะเก็บเก็บ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เก็บสดๆของแท้เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ป๊าดงามแท้งามว่ะดอกนี่ มีอีมัดเฝ้าตัวหนึ่ง โอ้อ่อนๆเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ป๊าด เห็ดเดือนสิบเอ็ดไม่น่าเชื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าบ่น่าเชื่อ เพราะว่าปกติเดือน สิบก็บ่มาแล้วจ้ะ นี่เดือนสิบเอ็ดยังมีเห็ดงามๆให้เสยอยู่พ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ย ป๊าดดอกเห็ดสะอ่อนน้ำเด้ มันหน่อยจ้ะก็เลยได้แง้งดูแน่โดนแน่ ปัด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 สะอ่อน เป็ด ผึ้งหวานงามคักงามแน่ <laughs> งามแท้ก็งามว่า จ้ะ เบิ่งไปเบิ่งมาเห็ดหนังไก่จ้ะว่าสิบ่ถ่ายเก็บเทื่อละดอกสองดอกมาจนนั่น ได้ครึ่งถุงแล้วพุ่นน่ะ มาเจอหม้องนี้เป็นกลุ่มเลยได้ถ่ายเจ้าเห็นบอนเจ้าเคลียร์ปีนไปหั่นแหม
โอ้นี่วะ
เออเคลียร์เบิ่งดูมือเคลียร์เบิ่งดู
นี่น้ำยาพี่น้อง
เออ อันนี้หนังไก่เฮารอบสามแล้วจ้ะมันนั่นนั่น ว่าแม่นนั่น สิได้ถ่ายเป็นกลุ่มก่อนสิถ่ายเทื่อเดียวซั่นดอกจ้าบัดนี้เก็บไปเทื่อละดอกละดอกก็เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำมันบ่เป็นกลุ่ม อันนี้เลยสิได้ถ่ายแล้วนี่ เห็นหลายมึงนี่ นี่พองเก็บเอา มึงนี่อัน มึงนี่เห็นเป็นแถวนี่ได้ได้ถ่าย นี่แหละรอบสาม
นี่ก็แม่น
เออเอาไหมจ้ะ เห็ดหนังไก่เฮา พุ่นพุ่นอยู่ไหนพุ่น แตกมุนเบิด โอ้
ถ้าจับมัน
อันนี้งาม
กรอบกรอบแตกแตกเปาะอีกเรื่องนี้ก็
อืม นี่งามคักเด้
เออเบิด
อ่ะ เนี่ยลามมาพี่ จ้ะ นี่ งามงามพุ่นพุ่นเห็นบ่ข้างหน้าพุ่น ใบไม้นะปิดเพิ่นดีดีนะเห็ดอันนี้
เหลื่อมเด่นแฮง
เก็บไหมเก็บเอาเก็บเอา
เหลื่อมเด่นเป็นหยังบุนี่มัน
ดอกทายดอกบ่ทายจ้ะเห็ดน่ะ โอ้ยนี่เดี๋ยวฟองบ่เห็นนี่นี่ มันบัง บังดีดีลี่เฮาดีดีจ้ะ อุ้ยนึกว่าบ่แม่นแม่นอีกละ โอ้ยเบิ่งเนี่ย
ถ่ายเหลื่อมสะท้อนแสงป่านนี้เพิ่น
ถ่ายสะท้อนแสงเลยถือกล้องนึกว่าบ่แม่นดึงออกก็เจอ ไม่ไม่เคลียร์
โอ้นี่เขาเจ้ามาตัดเอา
อือฮึหอยคนตัดเอาดอกใหญ่มัน
อืม
อืม เบิ่งเฮาถ่ายมันโอ้เฮาเก็บมันนี่กะ พี่เด้เอายังบ่เบิดตอนหันแหม
มันก็หา
เด้ เอาบ่ได้ว่ะ อืม
แตก
โอ้แต่ก็บ่เอาหลายแล้วจ้ะ ยังบ่ได้ถ่ายอันนี้หนังไก่อีกพุ่นน่ะ หนังไก่อิหยังก่อนหนังไก่อันอีกชนิดหนึ่งที่เนื้อนวลๆน่ะอันหนังไก่แดงก็มีอืม เด้
อันนี้คือดอกน้อย
ดอกน้อยดอกแดงๆนี่จ้ะ
ดอกแดง
ที่เขาขายในห้างกะ แบบนี้คือกันจ้ะสองแบบก็เลยได้เลือก แยกถุงเนาะหลายอยู่หังบ่ได้ถ่ายจ้ะมันหังบ่ออกเป็นกลุ่มอะนะมันออกเทื่อละดอกสองดอกหั้นนะก็เลยเดี๋ยว <laughs> นี่เด้ เอาตัดขาซะสั่นพอมึง
ว่า
อืมเอาตัดซะ ก็ผึ้งหวานเฮาน่ะจ้ะ ผึ้งหวานเดือนสิบเอ็ดก็ได้กินนะจ๊ะปีนี้ <laughs> รวมเห็ดผึ้งเห็ดอัน รวมเห็ดผึ้งหวานเห็ดหนังไก่จ้ะคลิปนี้ อืม นี่ดอก อืมดอกนี่งามแท้งามว่าเมื่อฮอดบ้านสิเมื่อแกงกินเลยจ้ะ น้ำยานางก็มีละ เมื่อวานนี้ไปอัน คุ้มที่สามเก่า บ่ได้เอาผักอีตูเนาะ แต่ว่าอันนั้น น้ำยานางมีแล้วผักอีตูหั้งบ่ได้เอาเมื่อวานนี้ก็ได้แทนที่สิเอา ดอกนี้นะ ดอกนี้เพิ่นสมบูรณ์หลายเพิ่นแตกคักนะ เพิ่นแบบออกคักออกแน่เนาะเพิ่นเลยแตก ออกสมบูรณ์แตกนั่นตั้นคักหั้นนะตั้นหลายจนแตกเลย แบบคนอ้วนบ้านเฮาอ้วนอุดมสมบูรณ์แล้วก็แตกหั้นเด้อย่าไปเฮ็ดมันอย่าไปเฮ็ดมัน อืม ยังมีให้เก็บเรื่อยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ว่าแต่ขยันย่างได้เบิด เข้าป่ามื้อใดก็ได้มื้อนั้นล่ะจ้ะเห็ด ไม่ผิดหวังจ้ะ เฮาก็ได้หลายเห็ดอยู่จ้ามื้อนี้ เห็ดขอนสน เห็ดอันหนังไก่
เห็ดหนังไก่สองถุงน้อย
สองถุง เห็ดคันตะเลนเฮาก็ได้ แต่ว่าเฮาอยู่ในกระเป๋าพายเฮาเบิดละจ้ะ เห็ดคันตะเลนเห็ดหยังก็อยู่ในอันนั่นละในกระเป๋าพายจ้ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าย่างมาพ้อเห็ดส้มอีกจ้ะ นี่หมวกส้ม หมวกส้มก็ยังอ่อนๆอยู่ โอ้ยอีมัด นี่จ้ะ เห็ดบ่หลายก็เลยบ่ได้ใส่ถุงมือจ้ะ <laughs> ติดมอดขึ้นมา อืม เด้ นี่ ดอกยังอ่อนยังงามอยู่ แข็งๆด้วยจ้ะ กินได้คือเก่าจ้ะไม่เป็นไร แข็งอยู่ สวยงามจ้ะ เห็ดหันหมวกส้ม ดู เอาได้บ่ ดู โอ้ นิ่มโพดจ้ะ บ่เอา นิ่มนิ่มนิ่มพูดน่ะ นิ่ม <laughs> บวมเบิดเลยจ้ะ นิ่มคักนิ่มเนี่ย โอ้ นิ่มดี ไว้เป็นเสื้อเป็นแนว นิ่มนิ่มเบิ่งเนี่ย เห็นห้อยมือเบิด <laughs> เล่นดีขนาดเลย มีสองดอก <laughs> สองดอกดอกหนึ่งพูน เน่าละ ดอกนั่น หมู่เพิ่นอยู่นี่กะ นิ่มดีดีเบิ่ง บีบจนเป็นห้อยมือ เล่นดีเนาะ ใครบอกอยากออกเท่าๆบีบเล่นซะ สันตัว ขอบคุณค่ะ